และอีกท่านหนึ่งครับเป็นที่ปรึกษาของเราด้วยในโครงการหนังครั้งนี้ครับ
ใช่ครับขอเชิญพี่ต้อยครับ
ปรบมือให้พี่ต้อยหน่อยครับพี่ต้อยภาณุอารีนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานต่างประเทศของบริษัทสหมงคลฟิล์มครับ
ครับก็ ผมคิดว่า จริงๆหัวใจของงานนี้ก็คือการที่เราจะได้ชมภาพยนตร์ทั้ง4เรื่องนี้ ร่วมกันนะฮะก็ก่อนอื่นเนี่ยก็อาจจะพูดเกริ่นๆกันนิดนึงนะฮะถึงภาพรวมเนี่ยก็คือ จริงๆหนังทั้ง14เรื่องเนี่ยมันก็เป็นหนังที่สะท้อนถึงความคิดหรือว่าทัศนคติแล้วก็รวมถึงวิธีคิดของคนรุ่นนี้นะฮะต่อสภาพการการเมืองที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะฮะซึ่งก็ถือว่า จริงๆก็ถือว่าโชคดีอย่างมากที่ เราก็รู้อยู่ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นยังไงใช่ไหมดังนั้นการได้ดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการที่เราจะร่วมสะท้อนถึงภาวะที่มันเพิ่งเกิดขึ้นนะฮะจริงน้องๆก็ได้กล่าวไปแล้วว่า สาเหตุที่พวกเขาต้อง ได้ทำเนี่ยคืออะไรนะฮะซึ่งหนังทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสะท้อนความคิดของคนเหล่านี้นะฮะก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าหนังที่มันสะท้อนถึงความคิดทางด้านการเมืองหรือสังคมเนี่ยมัน อาจจะย้อนไปนิดนึงนะฮะก็คือถ้าใครเกิด เมื่อสักปี 2535 พฤษภาอายุสักประมาณ 20 เหมือนผมเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเลยว่าจริงๆนะไอ้ความคิดที่อยากจะพูดถึงการเมืองในสมัยนั้นเนี่ยมันฟุ้งมากใช่ไหมฮะแต่เราไม่มีสื่อที่จะพูดเท่าไหร่ใช่ไหมสมัยนั้นเนี่ยก็คือ อุปกรณ์ในการถ่ายยังเป็นฟิล์มอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังๆเนี่ยพอ พัฒนาทางการเมืองมันก็พัฒนามาพร้อมกับเทคโนโลยีของการถ่ายทำนะฮะ จะเห็นได้ว่าหลังปี 2549 ที่มีการทำรัฐประหารโดยคมช.ครั้งนั้นนะผมก็ลืมไปแล้วนะฮะเราก็จะเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยลุกขึ้นมา สะท้อนความคิดผ่านภาพยนตร์กันมากขึ้นแล้วก็ หลากแนวขึ้นนะครับแล้วก็มา ช่วง 2553 ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นหนังที่สะท้อนความคิดเหล่านี้มากขึ้นนะฮะ ชุด นักทำหนังรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็จะสะท้อนภาพของ ผมขอเรียกว่ายุคโพสต์ยิ่งลักษณ์แล้วกันนะฮะเราก็จะเห็นว่ายุคนั้นยุคนี้มันจะมีความคิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะความขัดแย้งสะท้อนออกมายังไงบ้างนะครับซึ่ง ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้เท่ากันหมดนะฮะผมไม่สามารถการันตีได้ว่าหนังทั้ง15เรื่องนี้เนี่ย มันจะสะท้อนภาพของสังคม ในอุดมคติของแต่ละคนนะฮะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะสะท้อนได้ก็คือ เราน่าจะได้รับรู้ความคิดของคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยนะฮะอย่างน้อยก็15คนนะฮะที่ จะบอกเล่าความคิดของพวกเขาความอึดอัดของพวกเขานะฮะรวมถึง ความหวังของพวกเขาที่จะเห็นการเมือง หรือว่าสังคม ที่กำลังจะดำเนินไปนี้เป็นยังไงนะครับก็ ผมคิดว่านี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ร่วมสมัยอีกชิ้นหนึ่งนะฮะเราไม่รู้ว่า หลังจาก ช่วงเวลานี้แล้วเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขนาดไหนแต่ผมคิดว่า อย่างน้อยนะครับเราก็มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ของปีอย่างน้อยก็ครอบคลุมระหว่างปี นี่ปี57ใช่ไหมฮะก็56 57เนี่ยเราก็คงได้เห็นแล้วว่าเป็นยังไงนะครับก็ ขอให้ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วก็สะท้อนความคิดแล้วผมคิดว่าหลังจาก หนังจบแล้วเนี่ยพวกน้องๆกลุ่มนี้ก็คงอยากจะฟังความคิดเห็นแล้วก็ร่วม พูดคุยกันนะครับก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาโดยไกลๆเนี่ยก็ขอ ให้ทุกท่านดูหนังเรื่องนี้อย่างสนุกและเปิดใจกว้างนะครับบางเรื่องอาจจะไม่ถูกใจเราบางเรื่องอาจจะถูกใจเราก็ ถือว่าเรารับรู้ความเป็นมาเป็นไปของสังคมในช่วง3ปีนี้พร้อมๆกันแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ต้อยหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ต้อยครับ
ขอขอบคุณพี่ต้อยด้วยนะครับ